ตอนนี้ เขากำลังเตรียมการกันนะครับ ก่อนที่จะเลี้ยง เดี๋ยวผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะมาทำพิธีเปิดนะครับ นะเดี๋ยวจะมาทำพิธีเปิดที่ซุ้มนี้ สื่อมวลชนมาจากหลากหลายแขนงเยอะมากวันนี้ เป็นงานใหญ่ประจำปีนะครับเป็นการเปิดท่องเที่ยวครั้งแรกของจังหวัดลพบุรีนะครับ นี่เป็นบรรยากาศพระปรางสามยอดละพาไปดูบรรยากาศก่อนที่จะ เปิดงานนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศพระปรางสามยอดนะครับที่จังหวัดลพบุรี นะ จังหวัดลพบุรีพระปรางสามยอด ตรงนี้ครับเดี๋ยวเขาจะมีพิธีเปิดนะบริเวณตรงนี้ นะครับลิงเยอะมากตอนนี้ ลิงหลายครับ เจ้าหน้าที่คอยห้ามก่อนนะครับตอนนี้ ลิงพยายามที่จะเข้ามา หากินอาหารนู่นเห็นไหม เห็นไหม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  เห็นไหม เห็นไหมครับเอาละแย่งกันเห็นไหม โอ้แย่งกันตอนนี้พิธีเปิดยังไม่เริ่มเลย <laughs> อ้าวพิธีเปิดยังไม่เริ่มเลย อ้าวแย่งผลไม้กันแล้ว
ทำอะไร
<laughs> เอาเห็นไหมฮะ เขาจะรู้ของเขาทุกปีนะเขาจะรู้ของเขาทุกปีว่าแต่ละปีเป็นยังไง จะมี คนเลี้ยงเนาะ ทุกวันนี้ของทุกปีจะมีการเลี้ยงใหญ่นะครับ เขาจะรู้ของเขาเลยนะ เห็นไหมฮะ บรรยากาศวันนี้ไม่ร้อนมากนะครับที่นี่ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นพิธีเตรียมการก่อนจะเปิดนะอ้าวทะเลาะอะไรกันอีก นั่นทะเลาะกันเห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศกันครับ นะ หลบอยู่ใต้นี้แหม ตัวฉลาดก็หลบครับหลบรอร้อน เห็นไหมเขาก็ร้อนเป็นนะลิง เห็นไหมครับ แหม เนาะฉลาดฉลาดพวกนี้ อันนี้เป็นบรรยากาศการเขาเรียกวันนี้จะเลี้ยงโต๊ะจีนลิงนะครับ 10 โมง 10 โมงครึ่ง นะ 10 โมงครึ่งทางพ่อเมืองนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดจะมาทำพิธีเปิดเนาะ ตอนนี้บรรยากาศรถหลายมาก สื่อมวลชนจากต่างประเทศก็หลายนะครับ แต่เขาจะเอาผลไม้มาวางไว้บนนี้เนาะบนกระเช้าแล้วก็เข็น นะครับ อันนี้เป็นพิธีการเตรียมเปิดก่อนนะ พระปรางสามยอด ไม่กลัวเลยครับขึ้นไปบนหลังคารถ เดี๋ยวเรามาดูรถไฟกัน เราไปดูรถไฟกันฝั่งนู้นไป ที่สปป.ลาวสถานีรถไฟก็จะเปิดแล้วนะครับ รถไฟ ก็จะเปิดแล้วที่ไทยเรามาดูกันนะครับ เรามาดูรถไฟไทยกันก่อนนะครับก่อนที่รถไฟลาวจะเปิดตัววันที่3 ธันวานะครับ รถไฟไทยก็ยังคงเอกลักษณ์คลาสสิกไม่แพ้นะครับ เห็นไหมครับ นะ บรรยากาศรถไฟนะครับอันนี้ก็เป็น งานเลี้ยงนะครับ งานเลี้ยงโต๊ะจีนลิงที่กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นการเตรียมความพร้อมเดี๋ยวพอเริ่มพิธีเปิด นะครับ เขาเลี้ยงกันยังไงเดี๋ยวไอ้แจ็คจะมาเปิด ให้ฟังนะครับจะไลฟ์สดนะ 10 โมงครึ่งนะครับ 10 โมงครึ่งโอเค งั้นไปก่อนเด้อเดี๋ยวเจอกัน